จ๊ะเอ๋พริกไทยเป็นจั่งใด คือนอนคักนอนแน่แท้ละลูกเอ้ย บ่ลุกบ่หิวเลยบ่นี่ เบิ่งดู นอนคือนอนคักแท้ ท่านอนเพิ่น พริกไทยเอ้ย นอนคักนอนแน่อีหลีเนาะนี่ ลุกแม่ลูกเอ้ย มาหากินข้าวกินน้ำแน่ ก็ปล่อยเพิ่นไว้ในบ้านครับพี่น้อง บ่ให้ไปสวนนำ เพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะ ผมก็ออกไปหาเก็บผักเก็บหยังมา กลับมาเพิ่นก็นอนจั่งซี้แหละ เห็นบ่นี่ <laughs> นอนสำบายคัก เบิ่งดอกพี่น้อง นอนประชดพ่อเรื่องใดก็บ่ฮู้พี่น้อง เบิ่งเอานี่ พริกไทยเอ้ย พริกไทย เป็นจั่งใด เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง แม่นหลับอีหลีหรือหลับอีเหล่นวะนี่ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง สังเกตเบิ่งดูนี่ นอนโพดนอนเหลือแท้ เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง <laughs> เบิ่ง เบิ่งเพิ่นนอนนั่นนะ เบิ่งเอา โอ้ย นอนประชดพ่อเรื่องใดเนาะนี่ เบิ่งพี่น้อง เพิ่นนะ เบิ่งท่านอนเพิ่นนะ พ่อบ่ให้ไปนำซะแล้ว ยามมื้อแลงเห็นบ่พี่น้อง <laughs> เบิ่ง เบิ่ง เอ้า นี่เด้ว่าพี่น้อง หางยังติงแดกๆ อยู่เนี่ย แสดงว่าหลับบ่จริงพี่น้อง หลับประชดพ่อเด้จั่งซี้เนี่ย สงสัยว่าเพิ่นสิงอนพ่อพี่น้อง อะไรเห็นบ่ <laughs> ติง เว้าเสียงดังแน่ติงแล้วพี่น้อง เบิ่งเอาเลย <laughs> ก็จั่งซี้แหละพี่น้อง อยู่นำกันเนาะ ก็มันค่ำแล้วเนาะ เฮาก็บ่อยากออกไปนำ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นไปเลาะนั่นเลาะนี่ มันก็สกปรกนะครับ กลับมาก็มานอนเบียดเฮาพี่น้อง <laughs> สงสัยงอนพ่อพี่น้อง เดี๋ยวสิเว้าปลอบใจเพิ่นจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย